สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บุญส่งพาทัวร์ฟาร์มงัวเกาหลีครับผม ท่านใดที่กำลังศึกษาฟาร์มงัวเกาหลีเป็นต้นแบบนะครับเนาะ เพื่อนำไปประยุกต์แล้วก็ต่อยอดสำหรับการเลี้ยงงัว ที่บ้านเฮานะครับเนาะ ก็บุญส่งพาทัวร์ฟาร์มงัวเกาหลีมีคำตอบครับผม สำหรับคลิปนี้ตอนต้นรายการผมถ่ายให้พอแล้วครับเนาะ เป็นการในเติมน้ำกากเบียร์ใส่ หญ้าที่เฮาปั่นครับเนาะ เวลาเฮาปั่นหญ้าเฮาจะเติมน้ำกากเบียร์ใส่ผสมลงไปด้วยครับผม คลิปนี้ผมก็เลยว่าจะป้ามาพอ แล้วก็แนะนำให้รู้จัก เกี่ยวกับ รถมาส่งเบียร์นะครับเนาะรถเปิดมาส่งเบียร์เติมเบียร์แล้วก็ จะให้พอว่าน้ำกากเบียร์มันเป็นจะได้นะครับเนาะ ก็คลิปนี้ผมก็จะพยายามถ่ายให้พอให้ได้หลายสุดครับผมวันนี้เท่าแก่เปิ่นสั่งน้ำเบียร์มานะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับผมว่าการเติม น้ำกากเบียร์ใส่ถังครับเนาะ เป็นจะได้ครับของไอ้ฟาร์มงัวที่เกาหลีใต้ครับผมไปติดตามครับผม อันนี้จะเป็นใน แท่งนะครับเนาะ แท่งเอาไว้สำหรับใส่น้ำกากเบียร์ครับผม ในโซนข้างล่างมันจะมีอยู่สองถังครับ โซนข้างล่างก็คือสำหรับโรงเรือนที่สาม สี่ ห้านะครับเนาะ เอาไว้เติมเครื่องปั่นหญ้า คืองัวขุนครับพี่น้อง แล้วมันจะมีอีกหนึ่งถังครับผมอยู่ อยู่โซนทางบนครับผมก็คือเรือนโรงโรงเรือนที่หนึ่งกับที่สองครับ มันจะมีเครื่องปั่นหญ้าอีกเครื่องหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราไปพอการ เติมเบียร์กันนะครับเนาะ อันนี้เป็นบริเวณ ในถังเบียร์นะครับเนาะ เดี๋ยวผมพอเดี๋ยวผมให้พอปลายท่อครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือน้ำกากเบียร์ครับ ที่เท่าแก่สั่งมาเติมนะครับเนาะ ถังอยู่ข้างล่างนี่มันจะมีสองถังครับ ขนาด บรรจุมัน ห้าพันลิตรครับพี่น้อง ห้าตันนะครับเนาะ สองถังนี่ก็ หนึ่งหมื่นลิตรครับ แล้วก็มันมีข้างบนอีกหนึ่งถัง ข้างบนอีกหนึ่งถังเป็นห้าพันลิตรก็ มาส่งที่หนึ่งก็ หนึ่งพันห้าร้อยลิตรครับพี่น้อง เอ้ยหนึ่งหมื่นห้าห้า หนึ่งหมื่นห้าพันลิตรผู้พิษครับ เพราะว่ามันถังละห้าพันลิตรนะครับเนาะ เนี่ยเป็นรถสิบล้อกันใหญ่ครับผม รถสิบล้อกันใหญ่เลยครับ สองถังนี่มันทะลุหากันนะครับเนาะ พอมันทะลุหากันอยู่ข้างใต้ครับ เติมถังเดียวมันก็ทะลุหากัน ทะลุหาถังนี่ครับพี่น้อง อันนี้คือน้ำกากเบียร์นะครับเนาะสำหรับ เอาไว้เติม เวลาปั่นหญ้าครับปั่นหญ้าคืองัวครับผมผมถึงบอกครับ งัวฮันอู ประเทศเกาหลีใต้สายพันธุ์ วอสโตลูสโคเรเด กินน้ำกากเบียร์อย่างดีครับผมพี่น้อง เนื้อมันถึงนุ่มครับเนาะ นี่ครับรถ รถนี่มันความจุมันบ่ฮู้ต่อใดนะครับเนาะ แต่ว่าที่ผมฮู้แน่ๆก็คือ เปิ่นสั่งมาทีละ หนึ่งหมื่นห้าพันลิตรครับ ว่านี่มันก็สองถังแล้ว สองถังนี่ก็หมื่นลิตรแล้วครับ เถ้าแก่มันจะคอยให้พอนะครับเนาะ เวลารถเบียร์มาส่งครับ เพิ่นจะให้พอ แบบว่า คือเติมให้มันหมดเลยครับผม เพราะว่ามันเคยมีกรณีแบบว่า คนขับรถนะครับเนาะ คนขับรถเปิ่นลักไก่เปิ่นเติมบ่หมดครับผม เติมบ่หมดเลยให้นี่เบียร์แต่เหลือเปิ่นเอาไปขายเถ้าแก่มันเปิ่นน่าจะสืบเสาะมาเปิ่นเปิ่นน่าจะฮู้มาครับผม เวลาเบียร์มาส่งเปิ่นเลยบอกให้เฝ้าตลอดเลยครับผม นี่คนขับรถครับ คนขับรถมาส่ง เดี๋ยวผมจะปาขึ้นไปพอข้างบนครับผม ปาขึ้นไปพอข้างบนเลย ถังข้างบนนะครับน้อง ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมพอผมพอในถังเบียร์ครับ นี่ครับผมข้างในครับ เป็นฟองเต็มเลยพี่น้อง เนี่ย ต้องคอยพอดีครับผมเพราะมันหมดเลยครับผม เอาจนแบบเกลี้ยงตับเลยครับ
어디? 어디? 안 보여, 안 보여. 안 보여, 안 보여. 안 보이잖아.
หันทางเบี้ยครับพี่น้องอยู่ข้างหน้าผม <laughs> อันนี้คนขับรถ <laughs> นี่ครับผม ขึ้นมาหลายแล้ว ต่อมาลัดหากันนะครับเนาะ พอทางนี้ครับผม ทางนี้ก็ลดระดับลงไปหน่อยหนึ่งเพราะมันมันมาจ้าแล้วครับเนาะ คนขับรถอยู่ข้างบน เดี๋ยวผมก็ต้องไปพออีกทีหนึ่งครับผมเพราะมันหมดเลยครับผม ถ้าผมบอกว่าหมดเดี๋ยวผมต้องไปพออีกทีหนึ่ง บอกมันหมดแต่ก่อนนะครับเนาะ เกียงตับครับพี่น้อง นี่ <laughs> อัพโซโย เรียบร้อยครับพี่น้อง ก็ เกือบเต็มนะครับเนาะไม่ได้เต็มครับ บ่เต็มตัวได้ สองทางครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นพอว่าไอ้ มันเป็นลักษณะไหนนะครับ ลงไปข้างล่างกันครับผมจะขึ้นพอที่มันข้างท่อครับ อันนี้คือ ลักษณะของน้ำกากเบียร์นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ข้างพอครับผมมันข้างท่อครับผมข้างท่อแล้วที่นี่ เอามาเทใส่ ในเครื่องปั่นหญ้านะครับเนาะนี่ครับผม มีหญ้าเต็มเลยครับผมมีหญ้าเต็ม กำลังปั่นวันนี้ครับหญ้า พอดีน้ำกากเบียร์มันข้างท่อ เวลามันข้างท่อผมก็จะมาเทใส่เนี่ยครับผมเทใส่เครื่องปั่นหญ้านี่ครับผม เนี่ยครับ มันบ่ถึงกับว่าเป็นน้ำนะครับเนาะ มันเหมือนใน เนี่ยครับ คือกากมันนะครับผมกากเข้าที่เป็นแจนะครับเนาะเนี่ย มันก็จะส่วนมากผมว่าน่าจะเป็นแป้งครับผม เนี่ย แต่กินมันอย่างมันก็เหมือนเบียร์ทุกอย่างครับผมพี่น้องเพียงแต่ว่า มันบ่ได้เป็นน้ำเหมือนเบียร์นะครับเนาะเนี่ยครับ งัวนี่อย่างมักเลยครับผมเวลาเอาใส่ปั่นตัวยานะครับเนาะ บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้ว นี่คือรถส่งเบียร์ครับผม เติมเบียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผม ได้หันกลับไปแล้วครับผมสำหรับการเติมเบียร์แล้วก็เบียร์ที่เอาไว้เติมเวลาผสมยาเวลาปั่นยาคืองัวขุนที่เกาหลีใต้นะครับเนาะขอบคุณทุกซับทุกการรับชมครับผมท่านที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยเนอะครับเนอะวันหน้ามีอย่างมาอัปเดตถึงพออีกแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ